เพื่อให้ประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งลูกนะคะว่าจะใช้หลักใดในการตั้งวงล้อและลูกบอลหมายเลขค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลขหก วงล้อและลูกบอลหมายเลขชุดที่หกตั้งที่หลักหน่วยค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขสอง วงล้อและลูกบอลหมายเลขชุดที่สองตั้งที่หลักสิบค่ะ ต่อไปนะคะได้หมายเลขห้า วงล้อและลูกบอลหมายเลขชุดที่ห้าตั้งที่หลักร้อย ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขหนึ่ง วงล้อและลูกบอลหมายเลขชุดที่หนึ่งตั้งที่หลักพันค่ะ ต่อไปนะคะได้หมายเลขสามวงล้อและลูกบอลหมายเลขชุดที่สามตั้งที่หลักหมื่นค่ะ และหมายเลขสุดท้ายนะคะหมายเลขสี่ค่ะวงล้อและลูกบอลหมายเลขชุดที่สี่ตั้งที่หลักแสน เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ทำการติดตั้งวงล้อและลูกบอลหมายเลขให้เข้าที่เรียบร้อยนะคะขอเรียนเชิญคณะกรรมการตรวจสอบความเรียบร้อยของวงล้อและลูกบอลหมายเลขที่จะใช้ในการออกรางวัลค่ะ สำหรับการออกรางวัลที่สองและรางวัลที่สามด้วยเครื่องออกรางวัลอัตโนมัติมัลติพีคนะคะมีลูกปิงปองหมายเลขที่จะใช้ในการออกรางวัลจำนวนสิบสองชุดค่ะแต่ละชุดมีหมายเลขศูนย์ถึงหมายเลขเก้าครบสิบหมายเลขและท่านประธานกรรมการเลือกใช้ลูกปิงปองชุดที่สองสำหรับหลักที่สี่ ชุดที่หกสำหรับหลักที่สองชุดที่เจ็ดสำหรับหลักที่สามชุดที่แปดสำหรับหลักที่หนึ่งชุดที่สิบสำหรับหลักที่หกและชุดที่สิบสองสำหรับหลักที่ห้าค่ะ เหลืออีกหกชุดไว้สำรอง และในวันนี้นะคะมีเจ้าหน้าที่ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะคะมาร่วมหมุนวงล้อสลับกับพนักงานหมุนวงล้อของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอแจ้งประชาชนที่สนใจซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะและได้ทำการลงทะเบียนแล้วทราบว่าสำนักงานจะเปิดให้ทำการซื้อสลากงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดได้ในวันที่ยี่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะและจองล่วงหน้าสลากงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดได้ในวันที่ยี่สิบเอ็ดและวันที่ยี่สิบสองมกราคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผ่านช่องทางต่างๆนะคะได้แก่ที่ทำการธนาคารกรุงไทยทุกสาขาค่ะสามารถทำรายการได้ตั้งแต่เปิดทำการสาขาและจะปิดระบบในเวลา สิบสองนาฬิกาค่ะสำหรับ เอ ที เอ็ม และระบบเน็ตแบงค์นะคะของธนาคาร